วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหก นาฬิกา ณ วัดมหาธาตุวรวิหาร อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี นายวิวัฒน์นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรม อุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีพระธรรมปัญญาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบห้า เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวรวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนายสุธีเล้าสศิวัฒนพงศ์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายชิสกลรังสีเสริมสุข รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายมนตรีชัยรุ่งเรือง เลขานุการนายกอบจราชบุรี นายสัญญาธิระเขมกุล ที่ปรึกษานายกอบจราชบุรี สมาชิกสภาอบจราชบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงาน และพสกนิกรชาวจังหวัดราชบุรี เข้าร่วมพิธีเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้